26,773 ล้านบาท เนื่องจากกองทัพไม่ควรจะซื้ออาวุธในวันที่ประชาชนล้มตายเหมือนใบไม้ร่วง แล้วก็ไม่ควรซื้อยุทโธปกรณ์ในวันที่ประชาชนต้องการวัคซีนมากกว่ากระสุนนะครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการครับ ผมได้สงวนความเห็นสำหรับมาตรา 8 นะครับขอ ตัด งบประมาณลง 26,773 ล้านบาท เนื่องจากกองทัพไม่ควรจะซื้ออาวุธในวันที่ประชาชนล้มตายเหมือนใบไม้ร่วง แล้วก็ไม่ควรซื้อยุทโธปกรณ์ในวันที่ประชาชนต้องการวัคซีนมากกว่ากระสุนนะครับ จริงอยู่ครับท่านประธานถึงแม้ว่า กองทัพเรือจะได้ถอนเรือดำน้ำออกจากงบประมาณปี 65 แล้ว แต่ก็ยังมีงบประมาณสิ่งก่อสร้าง ยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆที่ยังเกี่ยวข้องกับเรือดำน้ำขนาดใหญ่ยังเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่จอดท่าจอดเรือดำน้ำโรงซ่อมเรือดำน้ำคลังเก็บตอร์ปิโดเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นมา และระบบสื่อสารของเรือดำน้ำ หรือจะเป็นโดรนไร้คนขับที่เป็น ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นงบประมาณผูกพันกว่า 1.4 หมื่นล้านบาท เป็นงบปี 65 ประมาณ 3,000 ล้านบาท และตัวอย่างของอาวุธที่ควรที่จะตัดงบคืนโครงการซื้อโดรนขนาดใหญ่อย่างของกองทัพเรือมีมูลค่าถึง 4,100 ล้านบาท มี 3 เหตุผลที่ผมต้องขอสงวนความเห็นดังต่อไปนี้ครับ เหตุผลข้อที่ 1 ก็คือเหตุผลทางความปลอดภัย ผมมีสถิติการตกสถิติของอุบัติเหตุ มาอภิปรายให้กับท่านประธานได้ดูนะครับ เหตุผลข้อที่ 2 ก็คือเหตุผลทางความมั่นคงของชาติ เนื่องจากระบบโดรนไร้คนขับแบบนี้ ต้องใช้ ดาวเทียมในการควบคุมซึ่งการที่เราปล่อยให้ต่างชาติหรือคนที่เป็นซัพพลายเออร์สามารถที่จะควบคุมโดรนของเราผ่านดาวเทียมได้ย่อมมีข้อมูลของเราสามารถไปให้กับประเทศต่างชาติได้ เหตุผลข้อที่ 3 ก็คือเหตุผลงบประมาณครับผมมีรายงานศึกษาจากต่างประเทศว่าการใช้โดรนไร้คนขับแบบนี้ไม่ได้ช่วยประหยัด เมื่อเปรียบเทียบกับการลาดตระเวนด้วยเครื่องบินปกติ ด้วยเหตุ 3 เหตุผลนี้ครับเราจึงได้เห็นกองทัพใหญ่ๆ ระดับโลกอย่างกองทัพสหรัฐหรือกองทัพอินเดียที่เริ่มพิจารณาลดการใช้โดรนขนาดใหญ่ลง ในช่วงที่เราอยากจะซื้อตอนนี้ หน้าต่อไปครับ เรื่องสถิตินี่มัน หลอกกันไม่ได้ครับ เมื่อผมไปดูสถิติแล้วเนี่ยเราเห็นว่าโดรนขนาดใหญ่ที่กองทัพเรือต้องการจะซื้อมีอัตราสถิติ อุบัติเหตุแล้วก็ราคาที่สูงมากครับ ถ้ารูปทางด้านซ้ายครับ โดรนกองทัพในสหรัฐตกข้างโรงเรียนประถมเมื่อปี 2014 รูปต่อมาเป็นรูปตรงกลางครับเป็นรูปโดรนกองทัพในสหรัฐตกหลังจากขึ้นเพียงแค่65วินาที6ล้านเหรียญสหรัฐสูญเสียไปทันทีภายในไม่ถึงเวลาเกินเวลา1นาทีมาแป๊บเดียว รูปทางขวาครับเป็นโดรนของกองทัพไต้หวัน ตกลงในสวนป่าในปี 2021 ก็คือปีนี้นี่เองเพิ่ง 2-3 เดือนที่ผ่านมาอันนี้เนี่ยเป็นรูปเป็นสถิติของการใช้โดรนในต่างประเทศที่น่าจะมีปัญหาถ้ากองทัพเรือจะต้องการใช้หน้าต่อไปครับ เมื่อไปดูสถิติครับไปดูตัวเลข ท่านประธานทราบไหมครับว่าโดรนเหล่านี้ที่ถูกซื้อมา100ลำตกกี่ลำ48ลำครับ 48% ของโดรนที่ถูกใช้ในปี 2001 ถึง 2014 ตามข้อมูลของหนังสือพิมพ์ระดับโลกอย่าง Washington Post บอกว่า 48% ตก ด้วยอุบัติเหตุ พอมาด้านฝั่งขวาผมดูต่อมาว่าให้มันใกล้กับปัจจุบันมากขึ้นปี 2015 ถึงปัจจุบันมีข้อมูลบอกว่าที่ตกกันเนี่ย 70% เนี่ยตกจากอุบัติเหตุ ไม่ได้ตกเพราะโดนศัตรูยิงไม่ได้โดนตกเพราะว่ามีภาวะสงครามตกด้วยตัวของเขาเองตกด้วยตัวของโดรนเองถึง 70% หน้าต่อไปครับ เพราะฉะนั้นจึงได้เห็นครับว่า กองทัพอากาศในต่างประเทศที่ทบทวนการซื้อโดรนขนาดใหญ่เนื่องจากว่าแพง แล้วก็สามารถที่จะตรวจพบง่ายตกง่ายไม่สามารถที่จะใช้ ในช่วงหรือว่าในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งได้จริงนะครับกองทัพสหรัฐพิจารณาลดการใช้โดรน โดยให้ความได้ให้เนื้อหาได้ให้เหตุผลไว้ว่าแพงเกินไปแล้วก็พังง่าย ทางฝั่งขวากองทัพอากาศอินเดีย ทบทวนที่จะต้องซื้อโดรนเพราะเชื่อว่าโดรนเหล่านี้ไม่น่าจะใช้ในพื้นที่ขัดแย้งได้การกระทำของกองทัพเรือนอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดที่ ผิดเวลา ผิดกาลเทศะแล้วยังสวนกับ ทิศทาง ความมั่นคงในระดับโลก ด้วยเหตุผล3เหตุผลเหล่านี้ผมจึงขอสงวนความเห็นและขอตัดงบของมาตรา 8 จำนวน 26,773 ล้านบาทขอบคุณครับท่านประธาน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ